อือฮึ
ผมตอนนี้นะผม ผมไปดูนะที่ที่ซิโนแวคนะที่ข้อมูลเมื่อเมื่อหกวันที่แล้วนะ
อืม อือฮึ
ซิโนแวคเนี่ยตอนนี้นะที่มีซิโนแวคอยู่ในมือที่เข้ามาแล้วฉีดไปแล้วเนี่ยนะ
อืม
อยู่ที่สี่ล้านห้าแสนโดสนะ
อือฮึ
แล้วก็ปลายเดือนนี้จะเข้ามาหนึ่งล้านห้าแสนโดส
ครับ อือฮึ
ซิโนแวคนะแต่ตอนนี้เรามีเข้ามาสองสองตัวใช่ไหมอ่าซิโนแวคกับเอสตราเซเนกาใช่ไหมแต่อีกตัวนึงเนี่ยเรายังไม่รู้เข้ามาหรือยังแต่บอกว่าเราขึ้นทะเบียนแล้วเราอนุญาตให้เข้าแล้ว
ครับ อ่า อ่าฮะ อ๋อ ตัวนี้เขาไม่เขารัฐบาลไม่จัดมา โมเดอร์นาไม่จัดมา
อ่า
แต่รัฐบาลจะไปซื้อ
แต่ให้ขึ้นทะเบียน
เอ่อแต่รัฐบาลจะซื้อไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทค
อ่า อ่า ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ทั้ง
สองตัวนั้นก็ยังไม่เข้ามาตอนนี้
ครับ
ถามเนี่ยใครจะตอบประชาชนได้ว่าให้เช็คสต็อกวัคซีนกันสักทีดีไหม
เออ นี่ไง
ว่าตอนนี้เราเรามีสต็อกในวัคซีนเท่าไหร่
ครับ
ใช้ไปเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่
คนที่รู้นะ คนที่คนที่จะต้องรู้เนี่ยก็คือองค์การเภสัชกับกรมควบคุมโรค
มันจะได้ ครับ
สองคนเนี้ยจะต้องเป็นคนคุมสต็อก แล้วจะรู้ว่ามันมีอยู่เท่าไหร่ เออ แล้วก็เที่ยวโพธนาชวนให้คนมาลงทะเบียนเนี่ย
อ่า คือ
แล้วของไม่ไป
คือมันต้องบอกเลยคือต้องบอกว่าลงทะเบียนแล้วแล้วมันไม่ได้ฉีดอ่ะคุณศักดิ์ชัยสังเกตไหมลงทะเบียนแล้วบางคนมันข้ามเดือนเลยนะ
ครับ เออ ครับ อืม
มันมาจากสองเรื่อง
ฮะ
ก็คือหนึ่งวัคซีนยังไม่เข้ามา
ครับ
นะกับคิวมันยาวหมอบุคลากรทางการแพทย์
อืม ฮะ
บุคลากรทางการแพทย์หรือเครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพอ
อ่า
มันมีอยู่สองอย่างเท่านี้หนึ่งวัคซีนไม่พอ
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์
อืม
หรือเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอซึ่งสองเรื่องเนี้ย
อืม
รัฐต้องแก้ ถามว่าจะแก้ยังไงถ้าเรื่องแก้วัคซีนอาจจะแก้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องส่งเป็นล็อตเป็นงวดใช่ไหมเพราะว่าประเทศอื่นเขาก็ต้องการ
อือฮึ อืม ครับ
แต่ คุณต้องเติมบุคลากรทางการแพทย์เติมอะไรเข้ามาในการที่รู้สึกว่าเฮ้ยไปไปดูแลเรื่องเรื่องที่มันจำเป็นเร่งด่วน
อืม
ในในการที่จะจะรอดูวัคซีนไงหรือมันก็ต้องมีส่วนที่จะแสวงหาวัคซีนอื่นเข้ามา
อือฮึ ครับ
ซึ่งอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีราคาแพง
อ่าฮะ วันนี้ไม่ต้องเกี่ยงแล้วเรื่องราคา
ก็ก็ต้องทุ่มงบ อ่าต้องต้องต้องทุ่มงบไปเพราะว่าตอนนี้
ครับ
อ่าจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีเงินเยียวยาไม่ใช่ถ้าสมมุติว่า
เออ
เราฉีดวัคซีนได้ทั่วถึงเร็วเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะประชาชนเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเลขในการติดเชื้อเนี่ยมันลดลงเท่าไหร่เนี่ยความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจความเชื่อมั่นในการใช้ชีวิตมันก็จะกลับมา
อืม ครับ อืม
นักลงทุนเขาก็จะมาหรือว่าการท่องเที่ยวมันก็จะเปิดได้
ครับ
ใช่ไหมฮะมันมันก็จะค่อยๆกระเตื้องมาซึ่งรัฐไม่ไม่จำเป็นต้องไปแบก
อ่าฮะ เออ
เยียวยาแต่ถ้ายังทำกันอยู่แบบนี้รัฐต้องแบกเยียวยาด้วยไง
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
อ่าอ่ะเรา
ผมบอกให้ทำสต็อกกันได้ทีดีไหมวัคซีนเนี่ยหน่วยงานเกี่ยวข้องตอนนี้
ใช่เราเรียกร้องเลย เราเรียกร้องขอให้แถลงเรื่องสต็อกคงเหลือณปัจจุบันของวัคซีนว่า
ตอนนี้ วัคซีนที่เข้ามาในประเทศมีอยู่มีอยู่กี่ล้านโดส แล้วใช้ไปกี่ล้านโดส
เออ เออ คงเหลืออยู่เท่าไหร่
อ่าคงเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วก็คุณศักดิ์ชัย
อยู่ที่ไหนบ้าง เอออยู่ที่ไหนบ้าง
เสื่อมสภาพเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าต้องมีวัคซีนเสื่อมสภาพ
ครับ อ่าฮะเออ
แล้วเรามาเปรียบเทียบเลยเพื่ออะไรไหมฮะ มันจะป้องกันการทุจริตวัคซีน
อืม ครับ
คนฟังบอกเอาสุปันอีกแล้วเขี่ยลูกอีกแล้วไปว่าเขา
อืม
คือผมถือว่าไอ้การที่คนที่มันไม่ได้อยู่ใน field ที่จะได้ฉีดเนี่ย
เออ
แล้วไปโทรตามกันมาฉีดเนี่ย
ครับ อะฮะ
ผมเรียกว่าพวกนี้ทุจริตวัคซีนทุจริตโอกาส
อะฮะ เออ ครับ อืม
ใช่ไหมทุจริตโอกาส
อ่าฟัง ฟังพี่ทวีหน่อย พี่ทวี
ครับ
หลังจากที่พี่ทวีให้นิยาม เอ่อกลุ่มเด็กเส้นเนี่ย
อืม
โอ้โห กลุ่มเส้น
อืม อืม
อันนี้เจ๋งจริงๆ
เออ
พี่ทวีว่าไงต่อครับ
คือผมผมผมงงไปหมดว่าเราจัดอันดับหรือ priority ความสำคัญของคนที่ฉีดยังไงบ้าง
เออ ครับ
เมื่อก่อนเราเคยจัดบอกว่าคนที่กลุ่มเสี่ยงนะมีโรคนะเจ็ดประเภท
เออเจ็ดโรค เจ็ดอะไรไป เออ
อายุหกสิบใช่ไหมครับ
ครับ เออ
ก็บุคลากรทางการแพทย์
ครับ
แต่ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์อย่างที่คุณสุปันพูดมาเนี่ยก็ยังไม่
เออก็ยังไม่ทั่วถึง
ยังไม่ทั่วถึงนะฮะ
ครับ
แล้วคนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยต้องรอวันที่เจ็ดนะฮะ
เออ เออ เป็นต้นไป
ที่หมอพร้อมนะฮะ
อะฮะ
คือถ้าในมุมของการบริหารจัดการเนี่ย
เออ ครับ
ผมคิดว่าเป็นความล้มเหลวของคุณประยุทธ์นะ
อะฮะ
ของนายกอย่างมากเพราะอะไรไหมครับ
ครับ เออ ครับ
เพราะรวบอำนาจไปแล้วอ่ะ
ครับ อืม
คือเรื่องอย่างนี้เนี่ยฮะผมเห็นด้วยกับคุณหมอสุรพงษ์ที่บอกว่ายุบเถอะสบค
ครับ
นะฮะแล้วออกมาตั้งวอลลุ่มที่พวกเราเองเคยพูดกันแล้วเนี่ย
ใช่
นะฮะวอลลุ่มอ่ะ
คุณต้องกินนอนอยู่ อยู่ใน war room และมอนิเตอร์ตลอดเวลา
ฮะ ใช่ต้อง
เออไม่ใช่ เอ่อ ห้าโมงเย็นแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน แล้วก็โทรคุยกันอะไร
ฮะ
เฮ้ย มันไม่ได้ สถานการณ์นี้มันคือสถานการณ์สงคราม
ใช่
นะฮะ
ฮะ นี่คือผมคิดว่าล้มเหลวอะเพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยฮะเป็นสถานการณ์ที่มันต้องเขาเรียกว่า
เออ
single command อะนะฮะในการจัดการสั่ง
ใช่ ครับ
การที่รัฐมนตรีพูดอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วนายกพูดอย่างหนึ่ง
ครับ
ผู้ว่ากทมทำอย่างหนึ่ง
อา
อ่าผู้ว่าต่างจังหวัดทำอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่
นี่คือความล้มเหลวในการบริหารจัดการของคนเป็นเบอร์หนึ่งในการบริหาร
ครับ อืม
ประเทศ
อะฮะ
นะซึ่งผมผมไม่เคยเห็นผู้นำคนไหนที่นะฮะ
ครับ อืม
บริหารที่แบบล้มเหลวขนาดนี้
ครับ อา
คือคือยังไงฮะตอนนี้ไม่ต้องดูอื่นไกลความล้มเหลวอะ
อือฮึ
แอปมีฮะหมอพร้อมครูพร้อมนนพร้อมเดี๋ยวก็มีโคราชพร้อมมีลำปางพร้อมไปหมดแล้วตอนนี้
ครับ ใช่
นะฮะ
ใช่
คือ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 มันล้มเหลวตรงที่ว่าทำไมไม่อยู่ในจุดเดียวสั่งการจุดเดียวประชาชนจะไม่สับสน
เออ อันนี้เราอยากจะยุให้สตงไปตรวจหน่อยนะว่ามันจำเป็นไหมล่ะที่จะต้องเอาเงินไปไปถลุงเรื่องของการทำแอปเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดอ่ะ
ใช่
เออ
บ้านเราเนี่ยคือ
มันใช้จ่ายงบประมาณไม่คุ้มค่าเลยนะ
คือคือเราเรียกว่าทันสมัยจะไม่พัฒนาไงฮะ
ครับ เออ <chuckles> ทันสมัยแต่ไม่พัฒนา
พยายามทำตัวทันสมัย นะฮะแต่ไม่ได้พัฒนามาเองหรอกไปเอาลอกชาวบ้านเขามาแล้วมาทำแล้วคนนั้นก็อยากทำแล้วก๊อปปี้กันไป
อะฮะ เออ ครับอืม
นะฮะนี่คือเรามีตั้งแต่สมัยก่อนที่เราเคยพูดกันอยู่เรื่อยๆคือ
อะฮะ
สมัยแจกเงินเนี่ยโอ้โหมีไม่รู้ไม่รู้กี่แอปตอนนี้มันเป็นประเทศของเราเป็นประเทศแอปนิยมฮะ
ครับ อาใช่ เออ ครับ แอปนิยมใช่
คือเขามี เออของเรานี่คนอื่นก็ทุนนิยมแต่เราแอปนิยม
เออ
อ่าคือนิยมแอปโกดอะไรก็แอปไปหมด
อะฮะ ครับ เออ
นะฮะ
ตั้งแต่มีโควิดนี่
อันนี้คือคือ
แอปนี่แม่งเป็นร้อยอะ
ครับ
เป็นร้อยอะ
ไอ้ปัญหาของของความคิดที่ที่อ่า walk in กับไม่ walk in ผมคิดว่ามันมาปัญหาจากคำถามว่าจากการจัดการวัคซีน
เออ ครับ
นะช่วงแรกเนี่ยนะพอหมอพร้อมเนี่ยนะอาจจะมีปัญหาเรื่องคนนะลงไม่ได้ไม่อะไรต่างซึ่งก็มีข่าววงในบอกว่าปัญหาเกิดกับโรงพยาบาลเอกชนเพราะว่าสาธารณสุขเนี่ยเปิดระบบไอทีที่ให้ใครมาลงที่โรงพยาบาลไหนก็ได้
อืม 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 ครับ
นะทำให้ประชาชนแห่กันมาลงเอกชนซึ่งเอกชนเขาตกใจ
เออ เออ เออ
นะเอ๊ะไม่ใช่ลูกค้าเขาไม่ใช่ผู้ไม่ใช่ผู้ป่วยเขาอะแล้วมานะก็ปิดมีการล็อกกันอะไรกันเสร็จแล้ว
ครับ เออ
ที่ฟังดูเอกชนเขาเหนื่อยมากก็ต้องไปยกเลิกไปอะไรต่างไม่ต้องไม่ต้องดูแลคนไข้ไปเลย
อะฮะ ครับ
ทำให้กระทรวงสาธารณสุขโดยหมอหนูเนี่ยก็เลยเห็นว่า
อืม อะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรา walk in ได้ไหม
อืม
ในขณะเดียวกัน walk in เนี่ยมันก็คำนวณลำบากเพราะวัคซีนเราไม่ชัวร์
ใช่ใช่
นะไม่ชัวร์แล้วก็มีอายุชัดเจนนะฮะ
อาเออ
แล้วปัญหาหนึ่งเนี่ยนอกจากวัคซีนไม่ชัวร์มีอายุชัดเจนปัญหาระเบียบราชการ
อืม